นิดนึง
ครับพี่ดำ
ขอบพระคุณนะคะกดไลค์ให้แล้ว
อ๋ออะไรครับพี่ครับ
ต้องตะเบ๊ะนิดนึงเจอหัวเจอ
อยากมาฟังปู่มหา
สวัสดีค่ะ FC
ผู้ใหญ่ต้องตะเบ๊ะนิดนึง
ผมยอมนะครับ
Tukta channel
นะคะ
ผมยอมนะครับ
สาวสุพรรณนะคะ
เข้ามาดันๆหน่อยนะคะ
โอเคเดี๋ยวผมไลฟ์สดกันเนาะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม
เดี๋ยวว่างค่อยคุยกัน
ด้วยนะคะ
นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเวลาผมเนี่ยเมโทรศัพท์เมอะไรไม่ต้องตกใจฮะเพราะว่าหนึ่งคือถึงจะมีการพูดถึงบุคคลที่3ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้กำกฎหมายแล้วคือเราไม่ได้พูดเป็นการหมิ่นประมาทนะครับเนาะ
ครับ
ใช่
แล้วก็ไม่ได้มีการที่จะโจมตีเขาอย่างที่ผมเห็นไหมเขาพูดมาปุ๊บตูมบอกอ๋อมันเป็นหน้าที่ของเขาเห็นไหม
ครับ ครับครับครับ
นี่คือเทคนิคนะครับคือมันเป็นหน้าที่ของเขาเขาอยากจะทำอะไรให้เขาทำไป
จ้า มูมู มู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  มูมูนี่
นะครับแต่เราอย่าไปทำอย่างเขาก็พอ
ครับครับ
นะ พี่น้องประชาชนไม่ต้องไปทำแบบเขาเขาอยากทำอะไรปล่อยเขาสิทธิของเขานะครับ
ครับ
มูมูแม่มึงไม่อาบน้ำให้เลยเหรอ แม่ไม่อาบน้ำให้เลย
แอดมิน
จ้านะครับขอบคุณมากครับผมนะฮะสำหรับ
ค่ะพี่ค่ะ
3,000 ไลค์นะครับสำหรับ 1,700 นะครับคนติดตามนะครับให้ขึ้น 2,000 นาที
ป๊าด
นะครับให้ขึ้น 2,000 นาที
แบงค์มาทางนี้
นะครับอยู่ตรงนี้นานไม่ดีนะฮะอย่ายืนอยู่กับที่ชีวิตจะก้าวต่อไปนี่
นี่
ยังไง
โดนครับโดนเดี๋ยวจัดให้ดอกหนึ่งครับเนี่ย
นะครับ
จัดไปเลยครับ
เตะเลย
โอ้โห
เอาบ่
แทงแล้วแตกแล้วไม่สลายนะครับ
เอามาคือตก
ครับชอบปู่ครับนะครับ
ยิ่งเยอะครับขอบคุณมากนะครับ
วันไหนเกลียดปู่ก็บอกเลยนะ
FC
ชอบบอกกันได้เกลียดก็ต้องบอกได้นะ
ที่เข้ามารับชมช่องไอไก่ Channel ช่างดำไลฟ์สดก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับทานข้าวหรือยังทานแล้วครับผมนะครับย่าชี้หาให้หมดแล้ว
ทาเฮน้องเก้าชิ้น
ยังไงก็มีแต่
สร้างเอาในเน็ตอ๋อสั่งซื้อเอาเท่านี้นะ
คำว่ารักนะครับ
บ่
แค่คำคำเดียวว่าคำว่ารักนะครับ
สั่งเฮเลย
แบบเลย จะแล้ว ก็ไม่ได้เบิ่ง
แอดดำหยุดพูด อ้าวหยุดพูดอะไรก็คำว่ารักเนาะ ก็จะให้หยุดพูดอะไรเนี่ย ก็ถ้าขาดความรักแล้วมันจะอะไรอ่ะ มันก็ไม่ปองสักที
นะครับสำหรับคนนะครับที่สนใจนะครับจะสนับสนุนช่องนะครับมหามุนี Channel หรือสนับสนุนนะครับตามช่องต่างๆนะครับ
คุณจันเป็นอะไร ฮะ อะไรแบตฉันหมดบอกเปิ้ล
ในโลก YouTube นะครับและสนใจที่จะช่วย
ทำไม
เนี่ยอุณหภูมิอะไรมันร้อนบอก
เหลือ นะครับในการอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์นะครับรี
โอ้
แดดส่อง
อา
เออ
นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักนะครับสนใจติดต่อได้สอบถาม
ถ้าบอกได้นะโทรศัพท์มันรีแดดได้ก็ดีเด้อ
มันหอนมันหอน
ได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับติดต่อสอบถามได้คน
แน่ลงอะไรเปิ้ลเลย
แน
ผอมอยู่แล้ว LS อยู่แล้วไม่ต้องโทรนะครับนะสอบถามได้เป็นความรู้เนาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักหรืออยากจะสนับสนุนช่วยเหลือนะครับชุดละ 830 บาทเท่านั้นครับนะครับ
่ ถ้าว่าได้นะรีแดดได้ยิ่งดี อันจุดน้ำหนักนี่อยากลดอยู่แต่มันลดได้บ่ได้
ส่งถึงบ้านนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ
ถามได้
สนใจจะติดต่อ 0926857825 5
ลดได้
ดูปู่เขามานานปู่เท่ากับเป็นหมอส่วนตัวเลย
092 685 7825 นะครับปู่มหามุนีนะครับสายตรง
ถ้าสั่งที่ปู่อะ
24 ชั่วโมงนะครับเราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแล
เพราะว่าเป็น FC ปู่นาน ใช่ถ่ายคลิป
แล้วทำไมไม่ถ่ายแนวนอน
สุขภาพของสังคมไทยครับ
<laughs> ไม่รู้คือชอบถ่ายแนวนี้
เครื่องร้อนแล้ว
ถ่ายลง YouTube
ใช่ครับ
ปู่เอ๋ย
เหรอ
เครื่องร้อน
ถ่ายลง
เครื่อง
นะ
YouTube นะ
ร้อนเลยไลฟ์ใหม่แล้ว
เอา
ถ่ายแนว
ค่ะ
นี่จริงๆนะเมื่อก่อนนี้ผม
นอนนะ เขาบอกให้ถ่ายแนวนอนมันถึงจะคนดูจะได้เป็นแนวตั้ง
ไลฟ์อยู่นี่ควันขึ้นเลยนะ นี่ไง
ไม่
ใช่
อันนี้เรื่องจริงนะ
ถ้าเราถ่ายแบบนี้คนดูมันจะเป็นแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวปูครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหันหน้าไปทางนู้นนะ
แบบตั้ง
ใช่มันจะไม่สวย
ได้ได้ได้
ป้าไปผม
เขาบอกมา
ถ้ามันไม่มีแดด
เพราะว่า
มา
นะ
นี่แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหน
ผม พี่มาผมพี่
ไลฟ์ต่อค่ะ
มาผมพี่
นี่นะคะ ไปโฮมบ่
ขออนุญาตขออนุญาตผมปูเราหันหน้ามาพี่
อ๋อไปค่ะขออนุญาตปูแล้วเนาะเราไปเข้าร่มนะคะเพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนนะคะ
มันร้อนละค่ะไปแล้วเครื่องหนึ่ง
ใช่
พี่เอาผมพี่
ตากแดดท้ากันเลย
อย่าบังหน้าหารเด้อเพื่อกะเอามา
เปิดเก้าอี้สูงเนี่ยบังหน้าหารเด้อเต็
เอามาหาผมพี่
นี่นะคะซัดเจลบ่ค่ะ
นั่นจัดไปเต็มที่เลยทีนี้ไม่กลัวร้อนนะครับไม่กลัวร้อน กลัวแต่ไม่ร้อนนะครับ
แหมผมไม่ได้ไอ้แบบนี้บ้างนะ
แตกจอเลยเหรอ
แบบนี้เจ๋งเลยนะ
จอกระแตกจอกระแตก
นะ
<laughs> อ่า
จอแตก
อันนั้นของใครก็ไม่รู้เขามาวาง
แตก
จัดมาแล้วนะครับ
ไว้
จอทั้งนั้นค่ะ
หยิบมายังไปแล้วมั้ง
ฟิล์มกระจกไม่ได้แตกเลยนะ
ไปแล้วไม่ทันแล้วมั้ง
ขออนุญาตปลูก
ก็แสดงความเสียใจนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมเด้งออกวะ
ครับผม
สวัสดีค่ะปู่มุนี
ไม่ใช่ตอนนี้ลองถาม FC ได้ว่าลุงเขาตื่นยัง
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วค่ะลุงตื่นแล้ว
ไปมาเมื่อกี้นี่ค่ะ
ตื่นแล้วเหรอ
จ้า
อ้าวแล้วเราไปยังไงกันน่ะ เขาทำอะไรกันหรือเปล่า
วันนี้ไม่
ไม่ค่ะ
ไปวัดแล้วค่ะ
น่าจะทำอะไรนะเพราะว่า
อ๋อเขาไปวัดเนาะ
ไปวัดบ่
ใครไป
ไปวัดไหน
ใครไป
ลุง
ไม่หนูเห็นอยู่เมื่อกี้นี่มาจากถวาย
เหรอ
อ๋อ
พวงมาลัยค่ะ
โอเค
ตัวทีนะคะเมื่อกี้เนี่ยค่ะเครื่องร้อนก็เลย
อ๋อ ฮะ อ้าวแล้วไอ้นี่โทรศัพท์ย่าชี้แล้วใครจะดูแล
ดูค่ะดูให้
อ้าวนู่นดูอยู่เหรอเอาไป เดี๋ยวเราไปคุยกับลุงพลด้วยดีกว่านะไปนั่งคุยเล่นพาลุงพลดีดกันดีกว่าฮะอ้าวเรามาเที่ยวเนาะมาสนุกเนาะนะครับอยู่กับผมเรื่องคดีผมไม่ยุ่งนะครับเรื่องอะไรไม่ยุ่งผมมาเที่ยวนะครับสนุกสนุก
สวัสดี FC นะคะสวัสดีนะคะพอดีเมื่อกี้นี้เครื่องร้อนนะคะขอประทานโทษทีนะคะ
โอ้มีได้ร้อนมันร้อนแล้วเด้งลงเลยครับ
เด้ง
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ลงแล้วค่ะเมื่อกี้นี่เครื่องนึงฉันปู่
ใช่อ้าวทำไมเครื่องนี้มันเล่นได้ทั้งวันนี่ตั้งแต่ตี 4เนี่ย
บอก
อ๋อเนี่ยตั้งแต่ตี 4เนี่ย
เครื่องเขาดีเนาะ
ใช่
ดีมากเลยตั้งแต่ตี 4ไม่ยอมหยุดเลยเนี่ย
ใช่หนูดูตั้งแต่ตี 4 แล้ว
ไม่เคยรู้แต่เห็นเองจนว่าแบตหมดเอง
ใช่ ตี 4 จริงๆ
แล้วก็
จนกว่าแบตหมดเอง
ย่าบอกให้ลงไลฟ์มากินข้าว
โอ้ยเนาะ
ครับขอบคุณมากครับพี่จุฑามานี
นี่ เข้ามาดันไปกกอกนะคะดันดันให้อร่อยด้วย
ปู่ฝากช่องด้วยค่ะ
ฮะ
จ้าฝากช่องด้วยพอดีต้องบอกกับพี่
ตุ๊ก
โอ้
น้องนิดนึงนะแต่ละช่องมันเยอะจัง
ซื้อใหม่เหลือแต่เพลงพอยังว่า
ไม่รู้ใครของใครบ้างต้องกล่าวเองเลยดังๆ
นี่มันส่งมัน
ช่อง Tukta channel สาวสุพรรณค่ะ
เอาจะออกไปบ้านลุงมาค่ะปู่
ใช่ครับ ผมจะนะครับ
อันนี้เราตามปู่ไปที่บ้านลุงเนาะ
ผมจะเดิน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา
โอ
นะครับ
ตามปู่ไปบ้านลุงพลนะคะ
เค
ไม่นี่แหละเดี๋ยวผมเดินไปไงผมเดินเอาไปเลยผมถือไปด้วยไง
อ๋อ
เดินถือด้วยเลย
ด้วยเหรอคะ โอเคจากงั้น
อ้าวทำไมมันดับอ่ะนะ เฮ้ยแต่มันไม่
ถ้าออกจากบ้านก็ไม่มี Wi-Fi
ออกงั้นปิดเลย
นั่นแหละพวกหนูเลย
เดี๋ยวลาเขาก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้
ลง ค่ะค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวผมเดินไปบ้านลุงแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่ากันบ้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาดูไลฟ์สดห้ามกินอะไรโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะสำลักได้นะโอเคนะโอเคนะนี่นะ